สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับเฟรมค่ะสิริพันธ์จันทานนท์จากช่องศูนย์ดูแลสุขภาพดวงตา ดีคอนแทค นะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะมีอาการตาพร่ามัวหรือว่ามองภาพไม่ชัด ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่ส่งสัญญาณว่าคุณกำลังจะเป็นต้อกระจกค่ะ ซึ่งอาการของต้อกระจกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาพร่ามัวนะคะ มองภาพไม่ชัดเจน มองภาพแล้วเหมือนกับมีหมอกมาบังตานะคะ เมื่อคุณออกไปข้างนอกหรือว่าเจอแสงแดดมากๆเนี่ยคุณจะมีอาการแสบตาระคายเคืองตา ถ้าคุณมีอาการดังที่เฟรมพูดมา แสดงว่าคุณเสี่ยงที่จะเป็นต้อกระจกแล้วค่ะ ใครที่มีอาการเป็นต้อเนื้อนะคะ อาการที่จะบ่งบอกว่าคุณเป็นต้อเนื้อนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาไหลนะคะ เคืองตา แสบตาค่ะ หรือว่าแพ้แสงร่วมด้วยนะคะ เกิดจากการที่เนื้อเยื่อนะคะ เข้ามาบดบังบริเวณตาดำนะคะ ซึ่งพอคุณสังเกตหรือว่ามองกระจกเนี่ยคุณสังเกตว่าดวงตามีอะไรไปเกาะที่ตาดำนะคะถ้าคุณมีอาการเหล่านี้หรือว่ามีลักษณะที่คุณพบเห็นอย่างนี้นะคะ แสดงว่าคุณมีอาการที่จะเสี่ยงเป็นต้อเนื้อแล้วค่ะ เฟรมนะคะจะมีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลโดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้อกระจกหรือต้อเนื้อนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนั้นมีชื่อว่า ดีคอนแทค ค่ะ ที่ดูแลในเรื่องของอาการตาพร่ามัวนะคะ น้ำตาไหล เคืองตาแสบตาค่ะ อีกทั้งยังดูแลในเรื่องของอาการต้อกระจกหรือว่าต้อเนื้อนะคะ ก็อย่าลืมดูแลและฟื้นฟูด้วยสารสกัดภายในตัว ดีคอนแทค ตัวนี้นะคะ เป็นสารอาหารจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีสเตียรอยด์หรือว่าสารเคมีตกค้างที่ไตแน่นอนค่ะ ปลอดภัยและที่สำคัญค่ะ สามารถที่จะทานได้ทุกช่วงวัยเลยนะคะ ใครที่มีอาการไม่ว่าจะเป็นต้อกระจกหรือต้อเนื้อนะคะ ก็รีบฟื้นฟูและรีบดูแลด้วยสารสกัดตัวภายในตัวนี้เลยค่ะ ดีคอนแทค ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจสามารถโทรมาปรึกษาแล้วก็สั่งซื้อของแท้นะคะ ได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง หก หนึ่ง สอง ห้า แปด นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่มีอาการเหล่านี้รีบฟื้นฟูและรีบดูแลสุขภาพดวงตาของท่านนะคะ เน้นอีกครั้งค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง หก หนึ่ง สอง ห้า แปด นะคะ สำหรับวันนี้เฟรมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ